ว้าว เธอต้องการกุญแจเพื่อเปิดตู้เซฟนะ มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าว ฉันชอบขนมมากๆ มาร์ชเมลโล่ โอ้แบ่งให้พวกเราได้สินะ อะไร เออไม่มีทาง เธอมีตู้เซฟของตัวเองนะ อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ ฉันไม่ให้แล้ว เออก็ได้ แล้วข้าวกุญแจมา ขอบคุณยายตะกะ ขอให้ฉันโชคดีนะ
Oh my god.
โอ้แม่จ๋า น้ำแก้วนี้ดูชั่วร้ายมากเลย น่าสงสารนะ ก็ได้ ฉันต้องกล้าหาญ แต่จริงๆมันก็ไม่เลวนะ โอ้ไม่นะ ฉันรู้สึกขมๆอยู่ในคอ เผ็ดมากๆเลย ฉันก็เลิกไม่แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ได้เวลาปิ้งมาร์ชเมลโล่ แบบนี้น่ะต้องอร่อยมากแน่นอน ขอบคุณนะไมค์ และทีนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว อืม อร่อยจังเลย นิโคลเราต้องช่วยไหมนะ เอากุญแจมาให้ฉัน เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โห เป็นหมวกที่สวยแล้วก็ดูลึกลับจังเลยอะ อะไรกันเนี่ย ฉันจับโดนอะไรสักอย่าง มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ โอ้ไม่ มันคือน้ำใครก็ได้ปิดก๊อกน้ำที โอ้เปียกหมดเลยอะ โอ้จริงด้วย หมวกอันนี้สามารถช่วยไม้ดับไฟได้ ไม้รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปช่วยเธอเอง โอ้ใช่ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบใจนะบริตนี่ ส่วนฉันก็ได้กินเต็มๆคำ เจ๋งอะเหลืออีกไม้หนึ่งแล้ว อะไรอะ เธอนี่ตะกละจริงๆเลยนะ น่าจะช่วยเพื่อน เธอปล่อยให้ฉันลุกเป็นไฟอะ
Oh.
ว้าวตู้เซฟสุดเจ๋ง ขอฉันเปิดเป็นคนแรกได้ไหม ขอบคุณนะเพื่อนๆ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฉันจะได้อะไรบ้าง มาดูกัน เอาไหมนะ มันคือหัวหอมเหม็นๆนะห่วยแตก โอ้ยออกไปเลยบริตนี่ ให้ตาย มันเหม็นมากๆ ฉันจะไม่กินมัน ไม่มีทางเพื่อน เธอต้องกิน ไม่เอาอะเธอต้องทำตามกฎนะ ก็ได้เป็นไงเป็นกัน เอามานี่เลย
You.
เอ้ยน่าขยะแขยงอะนี่มันแย่มากๆ ใช่แล้ว แค่ดูก็จะอ้วก ดูเหมือนว่าฉันกำลังร้องไห้เพราะหัวหอม น่าสงสารจัง ไม่เป็นไรเธอยังสวยอยู่นะบริตนี่ โอ้ยหยุดเลยเปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว สบายมาก ไม้กำลังจัดการ ว้าว ฉันได้ช็อกโกแลตที่ฉันชอบ ต้องอย่างนี้สิโชคดี ถามจริง อะไร เธอจะไม่แบ่งให้ฉันสักชิ้นเลยเหรอ ด้วยความเต็มใจ นี่ไหม อะไร เธอจะแบ่งให้ฉันสักชิ้นได้ไหมอะ เออ นี่ไงไม้ฉันรออยู่ ฉันก็ด้วยอย่าลืมนะ หยุดเลยสาวๆ นี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันกินมันเอง ใช่แล้วมันอร่อยมากๆ นี่มันเจ๋งไปเลย นิโคลแล้วรออะไรอยู่ล่ะเปิดตู้เซฟได้แล้ว ก็ได้ก็ได้มาดูกัน เออปืน blaster เราต้องทำกับมันเนี่ย มีสัญลักษณ์แปลกๆตรงนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลยอะโอ้โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรอะมันกลายเป็นหัวหอมสองอัน ทำยังไงเนี่ยนิโคลโอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นเอามาให้ฉันเลย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว มันลองยิงใส่ช็อกโกแลตกัน โอ้ใช่ มันได้ผล ฉันต้องการมากกว่านี้ ว้าวเจ๋งไปเลยอะ เห็นด้วย ความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว มันมีเยอะมาก ไม่ล่ะนิโคอย่าแม้แต่จะฝัน ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน อะไร อย่านะ ฮะเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ ฉันและก็ฉันอีกคน ไม่เข้าใจเลยทำไมอะ สาวๆ จัดการหัวหอมเลยนะ เพราะเธอต้องกินมัน แล้วเข้าแล้วเข้ากินเลยอ๋อก็ได้ เป็นไงล่ะ ไอเดียเจ๋งไปเลยใช่ไหม บริตนี่เธอเก่งมาก ตีมือกันหน่อย มาเป่ายิงฉุบกันไหม เป่ายิงฉุบ โอ้เย่ฉันชนะ ฉันได้เปิดตู้เซฟเป็นคนแรก มาดูกัน ขอให้เป็นของอร่อยนะ โอ้โห ไอศครีม น่ากินมาก อืม นี่มันอร่อยจังเลยอะ เธอโชคดีจังเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ในตอนที่พวกเขาไม่มอง มาเปิดตู้เซฟของตัวเองดีกว่า เอาล่ะมันคืออะไร มันคืออาหารแมว กลิ่นก็เหม็นมากด้วย เอ๊ะน่าขยะแขยงแต่ฉันก็ต้องลองสินะ ฝันร้ายชัดๆ นี่มันแย่มากเลย ฉันอยากล้างลิ้นนะ นี่ไหม ตาเธอแล้ว แน่นอน ฉันอยากเปิด มาดูกัน โอ้โห มันคืออะไรเนี่ย มันคือปากกาสามมิติเหรอ มีเวทมนต์ด้วย เจ๋งไปเลย มาลองกันดีกว่า และฉันก็จะวาดไอศครีม มันต้องเจ๋งแน่นอน แล้วก็สุดยอดด้วย เอาล่ะมาวาดกัน โครงร่างพร้อมแล้ว ทีนี้ก็มาเพิ่มสีสันสดใสเพื่อเพิ่มความน่ารักกัน เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะ ดูนี่สิ โอ้โห มันกลายเป็นของจริง ไม่อยากจะเชื่อ ไม่ไม่แบ่งหรอกนิโคล ให้ตาย ฉันไม่อยากกินอาหารแมวเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว เอาปากกามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะวาดลูกแมวที่น่ารักที่สุดอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นก็วาดโครงร่าง ดูนี่สิ มันเจ๋งแค่ไหน และจากนั้นก็ลงสี เอาล่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ น่ารักจังเลยอะ ใช่แล้ว มันได้ผล สวัสดีเจ้าตัวน้อยกินให้หมดเลยนะ อาหารเป็นของแกแล้ว กินไวๆจะได้โตเร็วๆ โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรหรอก โอ้มันน่ารักจังเลยอะ เออ เดี๋ยวก่อน คนจะเป็นคนแรกก็คือ ฉันเอง โอ้โห ฉันได้ซูชิ มันทำมาจากเยลลี่ด้วย เจ๋งอะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ตั้งสติก่อนสิเพื่อน มันคือซูชิของฉันนะ เอาล่ะ ฉันก็มีตะเกียบด้วย แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าต้องใช้งานยังไง เป็นไง เป็นไง ใช่แล้วสำเร็จ มันน่ากินมาก ให้ตายอะไรกันเนี่ย
Hey.
ไม่ใจเย็นๆนะ เอาตะเกียบมาให้ฉัน เธอจะสอนฉันเหรอ ก็ใช่ แค่ใช้ตะเกียบคีบซูชิขึ้นมา แค่นี้ก็ได้แล้ว อ้าปากสิ ว้าวขอบคุณนะ นี่มันอร่อยมากๆ แล้วก็เป็นเยลลี่ด้วย ช่วยป้อนฉันอีกได้ไหม โอ้ก็ได้ก็ได้ เอาไปสิแล้วทีก็เคี้ยว โอ้ยมันเจ็บนะ เปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว ได้เลย ในนี้ต้องมีของอร่อยแน่นอน มาดูกัน แม่จ๋า มันคือหนอนนะเออ เธอเจ็บไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก อย่าบอกนะว่าฉันต้องกินมันจริงๆนะ ฉันไม่อยากกินเลย เร็วเข้าเธอทำได้ โอ้ย ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน ฉันกลัว มันน่าขยะแขยง มันขยับได้ด้วย ต้องคิดถึงอะไรดีๆเข้าไว้
You.
ฉันรู้สึกจะอ้วกแทน นี่มันฝันร้ายชัดๆน่าขยะแขยงฉันกินแล้วพอกันที ฉันกินไม่ไหวแล้ว แค่นี้ยังไม่ได้นะบริตนี่ต้องกิน ไม่จริงอะ เอาล่ะแต่ว่ากินด้วยตะเกียบคงใช้เวลานานแย่ ใช้มือเลยแล้วกัน นี่มันสยองมากเธอกินมันจริงๆอะ เออใช่แล้วน่าขยะแขยง พอกันทีฉันกินหมดแล้วฉันทำได้ เอาล่ะนิโคลตาเธอ เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้โหมันคือประตูมิติ มันโดดแล้วเข้าไป อะไรกันเรากลับมาแล้วฉันจะไม่เปิดมาอีกตลอดชีวิต นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์สิบชิ้น อะไรกันเนี่ยจูลี่มีหนึ่งร้อยชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าวอร่อยมาก เฮ้ยน่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอและบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะบริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆเอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์ร้อยชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะมันเจ๋งมากเอาไม่นะมันจะล้มแล้วเอ้ยฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อยแต่ฉันโอเคนะ อืมเบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่หนึ่งฟองส่วนจูลี่ได้สิบฟอง และบริตนี่ได้หนึ่งร้อยฟองใครอยากเริ่มก่อนละและสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้แค่ตอกก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆไข่ดิบรสชาติแย่มากฉันไม่ชอบเลยอะ แต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้วจัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้วฉันสามารถตอกไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอนคอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โหเก่งจังเลยอะ ขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเพราะมันน่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลยสักนิดสาวๆพูดถูกนะไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ยบริตนี่ตอนนี้ตาเธอแล้วฉันเหรอมีไข่เป็นกองเลยทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกันบริตนี่อย่าทำแบบนั้นนะหยุด เอาไม่นะไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉัน อ้า ฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบฝันร้ายชัดๆแย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัทสิบชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้งหนึ่งร้อยชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉัน ฉันรู้แล้วจะทำยังไง ฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างาม แถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปาก อืม อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อน แล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง หืม นี่มันน่ากินมาก แล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วย หวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย สิบชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำ ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม เอาไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้สิบเม็ด ส่วนจูลี่ได้หนึ่งร้อยเม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่เธอจะล้ม จูลี่ตั้งสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆ ฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใคร เอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริกหนึ่งเม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริกสิบเม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะ สาวๆ ฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว
Thank you.
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆรีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋อง ส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ย ดูเล็กเหมือนเดิมอะแต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะเร็วเข้าสิ หยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอน ด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไป และเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อืม อร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหม โอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ไม่อยากเสียเวลา งั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลย แถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วย จะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดี เอ้ยเป็นลมอีกแล้ว อ๋อใช่ อร่อยมาก ฉันรักมัน อยากกินทุกอย่างให้หมด บริตนี่ระวังด้วยสิ เธอทำให้เราหัวโนได้นะ พอกันทีฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วย เธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลย กำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้ เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โห อย่าเล่นลูกตาแสนอร่อย บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตาสิบอัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โห เธอมีหนึ่งร้อยอัน สุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กและก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้อร่อยมากเลย มีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉัน นี่ อย่าเพิ่งฝันนะ ตาฉันก่อน ฉันเอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่ นี่มันอร่อยมาก ทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอ สาวๆช่วยฉันด้วย โอ้ ขอบคุณนะจูลี่ เธอช่วยฉันไว้ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉัน ฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูก ฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาด ทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่สองชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย มีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว